FAN tv สัญจรนั่นเองนะครับ ครั้งที่ หก จะไปไหนนะครับ เอี้ยหูฟังให้ดีๆนะครับ รับรองว่าต้องถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ ส่วนครั้งที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรานั้นรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจครับกับความเหน็ดเหนื่อยการเตรียมงานทั้งหมดที่ได้รับผลตอบแทนนะครับเป็นกำลังใจดีๆจากคนที่มาร่วมงานมากมายเลยทีเดียวครับ งานนี้นะครับหลายคนที่ไม่ได้ไปคงจะบ่นเสียดายไม่เป็นไรครับ การมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ด้วยนะครับถึงบรรยากาศความสนุกสนาน และก็เสียงเพลงเพราะๆจากเหล่าศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่ไปเติมแต่งแต้มสีสันความสุขวันนั้นให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมงานนะครับ
กิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ห้าแหมเราก็สัญจรไปจัดกิจกรรมมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวชลบุรีครับซึ่งเราไปจัดกันที่ลานอเนกประสงค์นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซึ่งงานนี้พี่น้องแฟนทีวีมากันเพียบเพราะว่านอกจากได้ชมศิลปินนักร้องในสังกัดแกรมมี่โกลด์แล้วนะครับก็ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายแถมยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแบบฟรีๆกันอีกด้วยซึ่งเรามาเริ่มจากกิจกรรมดีๆกันก่อนครับบูธของไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ที่มาให้พี่น้องชาวแฟนทีวีนะครับได้นำกลับบ้านไปป้องกันยุงร้ายด้วยประสิทธิภาพของไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์รับรองว่ายุงไม่มากวนใจแน่นอนครับและที่สำคัญกลิ่นยังหอมไม่กวนใจคุณอีกด้วย
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานแฟนทีวีที่อมตะนครค่ะ พอเลิกงานก็รีบมาเลยค่ะ อยากให้แฟนทีวีนะคะ มาจัดตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดตามค่ะ ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวีเย้
สำหรับกิจกรรมจากแฟนทีวีก็มีมากมายครับทั้งของที่ระลึกหลากหลายรูปแบบบูธคาราโอเกะและที่สำคัญครับงานนี้ก็มีของติดไม้ติดมือกับพี่น้องแฟนทีวีอีกด้วยเริ่มจากการแจกแฟนนั่นก็คือพัดลมนั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มือถือและรางวัลใหญ่นั่นก็คือการแจก แอล ซี ดี ที วี โอ้โหเรียกว่าแจกกันถล่มทลายเลยทีเดียวครับยังครับความสนุกยังไม่หมดยังได้ร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตจากศิลปินของแกรมมี่โกลด์ด้วยไม่ว่าจะเป็นนักร้องน้องใหม่ปาวลีพรพิมลภูศรีวิไลมดอุบลมณีโกไข่กับนายสนบิวเดอะสตาร์และอ๊อฟศุภณัฐซึ่งวันนี้ครับเรามีภาพของอ๊อฟศุภณัฐมาฝากกันด้วยซึ่งงานนี้แฟนเพลงแหมแหมให้กำลังใจกันเพียบครับภาพบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนแหมต้องไปชมครับ
ตัวคนที่แข็งแรงฟ้าได้แกล้งกับเธอดู อยากลองคบแก้เซ็งใจตัวกำตัวรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ช่วยๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา Woo! สวัสดีครับ เสียงวัยรุ่นหน่อยนะวัยรุ่น หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณ ยาย อยากให้เราคู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารักจริง
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอคุณหนูติดเตียง
อยู่มาเล่น
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
อย่ามายั่วโมโห
ถ้าขอใครอยู่คนดี
แล้วคนเดียวสักที
ขอหอมสักทีก็แล้วกัน ได้เปล่า
สำหรับความมันของกิจกรรม FAN TV สัญจรครั้งที่ ห้า ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดี ต้องขอขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรา ที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันมากขึ้น ต้องขอขอบคุณไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ ความสุขที่ใช่รอบๆตัว
แฟนทีวีสัญจรนั่นเองนะครับครั้งที่ หก จะไปไหนนะครับเอี้ยหูฟังให้ดีๆนะครับรับรองว่าต้องถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับส่วนครั้งที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรานั้นรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจครับกับความเหน็ดเหนื่อยการเตรียมงานทั้งหมดที่ได้รับผลตอบแทนนะครับเป็นกำลังใจดีๆจากคนที่มาร่วมงานมากมายเลยทีเดียวครับงานนี้นะครับหลายคนที่ไม่ได้ไปคงจะบ่นเสียดายไม่เป็นไรครับการมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ด้วยนะครับถึงบรรยากาศความสนุกสนานและก็เสียงเพลงเพราะๆจากเหล่าศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่ไปเติมแต่งแต้มสีสันความสุขวันนั้นให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมงานนะครับ
กิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ ห้า แหมเราก็สัญจรไปจัดกิจกรรมมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวชลบุรีครับ ซึ่งเราไปจัดกันที่ลานอเนกประสงค์นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ซึ่งงานนี้พี่น้องแฟนทีวีมากันเพียบ เพราะว่านอกจากได้ชมศิลปินนักร้องในสังกัดแกรมมี่โกลด์แล้วนะครับ ก็ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมาย แถมยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแบบฟรีๆกันอีกด้วย ซึ่งเรามาเริ่มจากกิจกรรมดีๆกันก่อนครับบูธของไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ที่มาให้พี่น้องชาวแฟนทีวีนะครับได้นำกลับบ้านไปป้องกันยุงร้ายด้วยประสิทธิภาพของไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์รับรองว่ายุงไม่มากวนใจแน่นอนครับและที่สำคัญกลิ่นยังหอมไม่กวนใจคุณอีกด้วย
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานแฟนทีวีที่อมตะนครค่ะ พอเลิกงานก็รีบมาเลยค่ะ อยากให้แฟนทีวีนะคะ มาจัดตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดตามค่ะ ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวีเย้
สำหรับกิจกรรมจากแฟนทีวีก็มีมากมายครับ ทั้งของที่ระลึกหลากหลายรูปแบบบูธคาราโอเกะและที่สำคัญครับ งานนี้ก็มีของติดไม้ติดมือกับพี่น้องแฟนทีวีอีกด้วย เริ่มจากการแจกแฟน นั่นก็คือพัดลมนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มือถือ และรางวัลใหญ่นั่นก็คือการแจก แอล ซี ดี ที วี โอ้โห เรียกว่าแจกกันถล่มทลายเลยทีเดียวครับยังครับความสนุกยังไม่หมด ยังได้ร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตจากศิลปินของแกรมมี่โกลด์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักร้องน้องใหม่ปาวลีพรพิมลภูศรีวิไลมดอุบลมณี โกไข่กับนายสน บิวเดอะสตาร์และอ๊อฟศุภณัฐซึ่งวันนี้ครับเรามีภาพของอ๊อฟศุภณัฐมาฝากกันด้วย ซึ่งงานนี้แฟนเพลงแหมแหมให้กำลังใจกันเพียบครับ ภาพบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนแหมต้องไปชมครับ
เป็นคนที่แข็งแรงฟ้าได้แกล้งจะเธอดู อยากลองคบแก้เซ็งใจก็กันก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Woo! สวัสดีครับ เสียงวัยรุ่นหน่อยนะวัยรุ่น หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณยาย อยากให้เราคู่กัน อย่างนี้ตลอดไปคือคำยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารักจริง
คุณชายติดรู้
เพราะคุณหนูติดดิน
อยู่มาละลิ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี
อย่ายั่วโมโห
่ ถ้าขอใครอยู่คนดี
แล้วคนเดียวสักท
ขอหอมสักทีก็แล้วกัน
ี
ได้เปล่า
สำหรับความมันของกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่ ห้า ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดี ต้องขอขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเรา ที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันมากขึ้น ต้องขอขอบคุณใบก้อนขดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ ความสุขที่ใช่รอบๆตัว